คะแนนเสียงกว่า 9 ล้านคะแนน กลายมาเป็น 15 ผลงานที่ตรงเป้าและเข้าตาคนใจรุ่นทั่วประเทศในค่ำคืนนี้ พร้อมกับแขกรับเชิญมหาศาลที่จะมาร่วมสร้างปรากฏการณ์กับงาน Bang Awards 2012 และขอเชิญจำใจพบกับพิธีกรของเราวันนี้ นักแสดง นางแบบ นักร้อง แดนเซอร์ พิธีกร และกระเทย ป๋อมแปมจากเทย
เที่ยวไทย
สวัสดีค่ะ โอ้โห ขอไปดูหน้าใกล้ๆ มาแล้ว มาแล้ว เต๋าเธอขาวมากเหมือนเธอล้างหน้าด้วยลิควิดเลยนะ จริงๆนะเอได้บอกแบบเป็นแฟนมาตั้งแต่ปีแรกเลยนะ พอ ปีแรกเราติดตามเราเข้าใจถึงความยากลำบากของน้องๆ การที่เราจะต้องอยู่ในบ้านและมีกล้องมาจับเราแบบ 24 ชั่วโมงเป็นเดือนๆอ่ะ มันเป็นตัวของตัวเองยากมากจริงนะ แบบกล้องบางทีมันจับเรานาทีเดียวนี้เราก็แบบ เหนื่อยแล้วมันไม่เป็นตัวของตัวเองนะใช่ไหมคะไม่เชื่ออ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อลองดูนิดนึง ลองทางส้มๆเลยดู ค้างไว้อย่างนั้นอ่ะค้างไว้อย่างนั้นค่ะ น่ารักนะน่ารักนะ เห็นไหม ตอบบอกว่าพอแล้วเอาพอแล้ว ขอบคุณมาก ฮัลโหลเต้ยเจริญพร
แต่ว่า ก็ ดีใจครับดีใจ
ไม่เดอะสตาร์เวลาประกวดปีหนึ่งมีตั้งหลายคนทำไมถึงเป็นโนริสอ่ะ
จริงจริงแล้ว ถ้ามันมีโนริสกันก็เป็นโนริสกันครับแต่ว่า ครับผมแต่ว่านี่เป็นโนริสเขามีเข้ามาสองคน ครับผมสองคนก็เลยต้องเป็นอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวเราลุ้นกันแล้วกันว่าสองคนนี้จะได้รับรางวัลหรือเปล่านะครับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับสองคนนี้เข้าเหมือนกัน นะครับนัตตี้ซิงคูล่าสวัสดีครับ เป็นไงครับความรู้สึกการเข้าชิงสาขานี้ของเรา
อะไรนะพี่ผมพี่ทน ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ก็แค่มีชื่อเข้าชิงก็
ไม่ผมถามนิดนึงทำไมถึงคิดว่าได้เข้าชิงทำไมถึงอยากเห็นเราคู่กันทำไมอยากเห็นเราอยู่ด้วยกัน
ก็สงสัยเป็นเพราะว่าวงเรามีแค่สองคน ถ้าไม่คู่กันไม่รู้จะไปคู่กับใคร
โอเค ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะฮะThe Perfect Match นะครับ หรือว่าคู่จิ้นของเราเนี่ย ใครนะครับจะได้รับคะแนนโหวตสูงสุดกันนะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะครับ การถ่ายทอดสดของเราก็จะมีกันต่อไปนะครับ แล้วก็ยังมีโชว์เจ๋งๆ อีกเพียบเลยนะครับ เอาเป็นว่าอดใจรอแป๊บเดียวแล้วเจอกันต่อบนเวทีครับ
อ่ะ เท่ากับว่า1คะแนนโหวตของน้องเต้ยให้ไปอยู่ที่น้องกันแล้วขอบคุณน้องเต้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวมาร่วมลุ้นกันนะน้องสาวจ๋า
ไม่ให้เข่านะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์ด้วยดีกว่าไหนๆเนี่ยก็พูดถึงผู้ชายคนนี้กันมาเยอะละ มาคุยเลยเดี๋ยวเวลาหมด กันคะ หนึ่งคำถามที่แพรอยากทราบค่ะว่าการรู้สึกยังไงบ้างคะที่กันไม่ได้เข้าชิงในสาขา คู่จิ้น
รู้สึก โล่งอกครับผม
เธอไม่น้อยใจเลยหรอเพราะว่าเธอไม่ได้คู่กับโตโน่และลิศนะ
คู่จิ้นไง
คู่จิ้น
ถ้าเป็นขี้จิ้นเนี่ยอาจจะได้
เพราะมันเป็นคู่จิ้นมันไม่ใช่ขี้จิ้นเธอเลยต้องมาเป็น Boy of the Year
ใหญ่กว่าคนข้างๆนะ ผมควรให้อาหารจักรแลทานบ้างเพราะตอนนี้ตะเข็บเสื้อกินจักรแลไปมากนะคะ ท่านต่อไปดีกว่าท่านต่อไปดีกว่า ผู้ตายละ เดี๋ยว นะใครเอารูปโจอี้บอยมาเนี่ย ตอนแรกมองผ่านดูเอ๊ะใครถ่ายรูปถุงงอก หล่อนะยังหล่ออยู่เลยนะเจ เสื้อฟ้าราคาประหยัดนะ รักเธอ คนต่อไปเจ๊ โอ้ตายละ ณัฐ ศักดาทรคะ ณัฐ ศักดาทร ยอมรับกับพี่บอกแบบมาเดี๋ยวนี้ เธอไว้ผมทรงนี้เรียนแบบเต๋าสมชายอัลบั้มหัวโจกใช่ไหม แล้วดูสิเปิดหน้าผากซะ แต่หน้าผากสวยนะเต้ยจรินพรอารมณ์เสียเลยอ่ะ พอเรื่องหน้าผากนี่เต้ยตอนนี้ที่หนึ่งของประเทศอยู่นะ
Favorite Solo Artist นะครับ คนเดียวเปรี้ยวได้ นะฮะที่เปรี้ยวในผลงานนะครับ ไม่ใช่กลิ่นตัวนะฮะพี่แนทวันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นผมให้พี่ทักทายนะครับ ชาวแบงค์ชาแนลหน่อยครับ
สวัสดีชาวแบงค์ทุกคนนะครับ แล้วก็วันนี้บอกไว้ก่อนถ้าจะไม่ได้รางวัลเนี่ยก็เพราะไอ้ทรงผมเมื่อกี้แน่ๆ
ทรงผมเมื่อกี้คือทรงผมไหนฮะ
สมัยมหาลัยครับจริงๆแล้วแรงบันดาลใจคือพี่มอสปฏิภาณครับ
คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัวเหรอ
ประมาณนั้นนะครับ
วันนี้นะครับพี่นัทครับมีคนนะฮะโหวตให้พี่เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ผมไปเช็คผลโหวตมานะครับพี่อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับพี่มั้งครับวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณทุกๆคนที่โหวตให้นะครับแล้วก็วันนี้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียใจแน่นอนนะครับขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวผมให้พี่นั่งพักก่อนนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าพี่นัทจะได้ไหมอ้าวคุณโดมสวัสดีครับคุณโดมครับ คำอธิษฐานด้วยน้ำตา ไม่รู้ว่าเธอได้ยินไม่รู้ว่าเธอได้ยินไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้าง ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ฮะ นะครับแต่นะครับนอกจากพี่นัทนะฮะที่เข้าชิงนะครับผมเป็นอีกคนหนึ่งอุ้ยไกลๆ เจ้าของเพลงนี้เนี่ยมันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉัน ยังยืนอยู่ตรงนี้ พี่สแตมสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่สแตมครับโอ้นัทพิสินสวัสดีครับพี่เบลนิตาสวัสดีครับ พี่สแตมครับ พี่สแตมนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่ทักทายก่อนนะครับชาว Bang Channel นะฮะที่อยู่ใน Centerpoint Playhouse ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้พี่มาร่วมงานนะฮะ Bang Awards ของเรานะครับเห็นบรรยากาศงานในวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ก็ เขาก็คงมาเชียร์คนที่เขาชอบกันนะครับ
เอ้าโหพี่แซมพี่เนี่ยน้อยใจเอางี้ดีกว่าในฮอลล์นี้ใครเชียร์พี่แซมบ้างขอเสียงหน่อยแล้ว เดี๋ยวผมให้พี่แซมยืนหน่อยนะครับพี่แซม
คือผมอยากได้รางวัลคู่จิ้นมากเลยครับ
เอางี้ดีกว่าถ้าพี่แซมเนี่ยเลือกคู่จิ้นของพี่ได้คนหนึ่งในนี้พี่จะเอาใครก็ได้พี่แซมอยากจะคู่จิ้นกับใครพี่เลือกมา
ไอ้ซินมันก็มีนัดอยู่แล้วนะ ชอบใครเดียว โดมแล้วกันโดม
น้องโดมเหรอ น้องโดมเหรอพี่แน่นอนถ้าเกิดเป็นคู่จิ้นกันเนี่ยมันต้องร้องเพลงให้โดมฟังพี่อยากจะร้องเพลงอะไรให้กับคู่จิ้นของพี่ครับน้องโดมเดอะสตาร์ฮะ
เล่นนี้ผมคิดไม่ทันเลย เอาเพลงอะไรดีอะ โอ้โหผมก็ร้องเพลงโดมไม่ได้ด้วย ผู้ชายโดมโดมผู้ชายโดมโดม โอ้ไม่ต้องจีบแล้วนี้อ่ะคุณไปสัมภาษณ์คนอื่นเถอะ
ขอบคุณมากนะครับพี่แซมครับผมเชียร์พี่นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะทุกคนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเรายังมีอีกหลายรางวัลนะครับหรือว่า Favorite Solo Artist นะฮะคนเดียวเปรี้ยวได้ในวันนี้นะครับนอกจากคุณนัทศักดาทรนะฮะพี่สแตมนะครับก็ยังมีปามี่นะฮะมีว่านแล้วก็พี่ดาเอนโดฟินนะครับเดี๋ยวก่อนถ่ายทอดสดผมเป็นคนคันปากครับผมชอบคุยฮัลโหลโอลิฟ พี่สาวโอลิฟจ้า เมื่อกี้โชว์ อะไร ฮะใกล้ไปเหรอเมื่อกี้ดูโชว์ไปแล้วแล้วก็เห็นศิลปินหลายคนไปแล้วถ้าให้เลือกแน่นอนคนเดียวเปรี้ยวได้เราเลือกใครครับเชียร์ใครฮะ มีคุณณัฐ ศักดาทรนะครับแล้วก็ข้างบนคุณสแตมเมื่อกี้คุณสแตมมันคงเป็นความรักเลือกมาคนหนึ่ง
พี่สแตมละกันค่ะ
ชอบเพลงชายกลางเหรอผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วใช่ไหม3 คำให้พี่สแตมข้างบนครับ3 คำ
หนูยังโสด
คุณสแตมครับคุณสแตมครับ คุณสแตมครับ คุณสแตมครับ ผู้หญิงมันอ่อยมาแล้วนะครับ ผู้หญิงมันอ่อยมาแล้วนะครับเขาบอกว่าหนูยังโสด3 คำฮะ ให้น้องมุกครับ
สวยแล้วกู
นะครับก็ขอให้ได้กันวันนี้นะครับ อะไรนะ เอาเป็นชื่อเพลงเหรออ้าวพี่โตโน่ยังอยู่เหรอ พี่โตโน่ พี่โตโน่ครับ โตโน่ครับ พี่โน่ครับถ้าเกิดผมเป็นพี่นะครับมีผู้หญิงสวยๆนะครับมานั่งข้างหลังแบบนี้นะครับ4 คนผมคงรู้สึกตื่นเต้นนะครับพี่โตโน่เมื่อกี้หลังเวทีเนี่ยน้องเบสเขาบอกว่าพี่โตโน่หล่อจังเลยอ่ะ เบสชอบพี่โตโน่มากเลยพี่โตโน่ครับก่อน
ผมดูจากอาการเขาแล้วโกหกผมนั่นแหละครับ
ใช่ครับผมครับขอบคุณนะครับพี่โตโน่ นะครับตอนนี้นะครับแบงค์ชนะของเราพร้อมแล้วนะครับไปเลยครับการถ่ายทอดสดนะครับ Bang Awards 2012 ครับ
30 วินาทีเข้ารายการค่ะ
หนึ่งผู้เข้าชิงตอนนี้อยู่กับผมแล้วนะครับนิวจิ๋วนั่นเองสวัสดีครับนิวจิ๋วครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดให้นิวจิ๋วหน่อยครับผม แม่นะครับ โอ้ยแก๊งนี้เนี่ยมาเต็มยังไงแฟนของกันเป็นไงบ้างครับเข้าชิงของเราวันนี้เนี่ยตื่นเต้นขนาดไหน
เซอร์ไพรส์หลายรายการแล้วค่ะ คือ เข้าชิงตั้งสามรายการ ก็ดีใจมากจริงๆรับรางวัลพูดไม่ออก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะคือสแตมอย่าเล่นกล้องนะฮะเรา ขอให้ซีนตรงนี้ก่อนนะฮะกล้องกดลงมานิดนึงครับเอาตัดหัวสแตมออกไปฮะ โอเคครับผม เราไม่ได้มีเส้นสายว่ามีใครแอบมาบอกรางวัลเราก่อนใช่ไหมฮะนิวครับ
ไม่มีค่ะ
ครับผมยังไงแล้วถ้าสมมติว่าเพลงของเราไม่ได้เข้าชิงเราเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
จริงๆวันนี้ก็ได้เจอศิลปินเยอะมากก็ชอบชอบเยอะเลยค่ะ
เอ๊ะติดหัวใครอยู่อีกคนหนึ่งวะ หัวใครนะ อ๋อเหรออ๋อไม่รู้อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับต่อเลยครับ
ค่ะ
เชียร์หมดเชียร์หมด
จะหมดมีวันนี้ก็เจอทั้ง ETC Singular นะคะ แล้วก็ เจอนัทศักดาทรด้วย
และจิ๋วล่ะครับ
ค่ะ
จิ๋วเหมือนไม่ได้มากับนิวนะครับมีเชียร์ใครพิเศษนะฮะ
ก็ ในรางวัลไหนคะรางวัล
Song of the Year นะครับ
จริงๆ ก็เชียร์ทุกคนนะคะ ก็มี เอาปามี่ดาอ่ะ ใครอีกอะเยอะเลยอะ
จิ๋วดูอะไรอยู่ครับ ผมก็ดูพอเอ้ายังไงขอให้โชคดีแล้วกันนะครับนิวจิ๋วครับผม เอาละครับผมจะเจาะเฉพาะคนน่ารักอย่างเดียวนะครับเอาอีกแล้วใกล้สแตมป์ด้วยวะเอาไงดีวะ เอาผมนั่งสกัดให้เลยดีกว่า ขอโทษนะฮะ ฮัลโหล <laughs> สวัสดีครับเบลอ่ะเบลเดี๋ยวเรายืนคุยกันนิดนึงดีกว่ามาให้แฟนๆได้เห็นหน้ากันหน่อยขอเชิญเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้มีแฟนๆมาให้กำลังใจเราเยอะมาก
ก็มีหลายคนเลยค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ
ขอเรียกว่าพูดขอบคุณแฟนๆที่มาเชียร์เราวันนี้ขอเป็นเสียงแมนๆครับ เอาเราได้ไงเราได้มา
ก่อนอื่นเบลก็ดีใจมากๆที่หลายๆคนมาเชียร์
เบลในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับเบลตลอดไปครับ
ขอบคุณมากครับเบลณธิตาครับผมสุดยอดครับ ระวังนะครับระวังนะครับดูกันไม่ออกนะฮะ นะครับผมน้องเบลเดี๋ยวไงเป็นกำลังใจรอเชียร์ให้ด้วยนะครับ เอาละครับอ๋อมาแล้วใกล้เข้าไปเรื่อยๆแล้ว <laughs> Room 39วันนี้ Room 39เนี่ยก็ได้เข้าชิงด้วยเดี๋ยวเรามายืนคุยกันตรงนี้นะครับขออนุญาตนะครับผม มา Room 39เข้าชิงกับเพลงเหนียวนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่ช่วยแก้เอ้าวันนี้เพลงหน่วงเข้าชิงเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกดีใจขนาดไหนเพราะจริงๆแต่ละสาขาแต่ละเพลงแต่ละศิลปินที่เข้าชิงเนี่ยต้องบอกว่าโหมาแรงทั้งหมดเลย
ครับผมก็แค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะครับผมที่ได้ เข้าชิงอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วเราลุ้นอัลบั้มยืดเยื้อแห่งปีมากกว่าครับ
เอายืดเยื้อแห่งปีเหรอฮะก็คือไม่ออกสักทีแล้วเมื่อไหร่จะออกครับสำหรับ Room 39ถามกันมาพูดขึ้นมาแล้ว
น่าจะ กันเร็วๆนี้นะ อีกประมาณเดือนสองเดือน เหรอ ยืดไปอีกใช่ไหม
มันไม่เกินปี 2014 ครับ
บางคนบอกไม่รู้ปีนี้จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเอายังไงรอติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณ Room 39ครับผม ครับผมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวใกล้เวลาที่เราจะเริ่มกันต่อแล้วนะครับอีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้สนุกสนานกับงานของเราต่อไปแล้วกัน Bang Awards 2012 ครับผม